สนับสนุนโดย กรอบแกล้มข้าวเม่าอบกรอบหาซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ Shopee TikTok Shop และ Lazada มาม่าบิ๊กแพ็คไซส์ เก้าสิบห้ากรัม จัดหนัก อิ่มอิ่มจุกจุก มา มา แจกต่อ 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 บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพแจกต่อสู่ปีที่ ห้า เพราะทุกขวดคือความหวังเราจึงแจกต่อคาราบาวแดง สิบ บาทเท่าเดิม แจกต่อมอไซค์ทุกวัน สามร้อย วัน สามร้อย คัน แจกต่อทองล้านทุกเดือนอีก สิบ รางวัล รวมกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท ดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซลแล้วเขียนบีบส่งมาที่กล่องรับฝาชิงโชค ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการ ส่งต่อเนื่องตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด พฤศจิกายน หกเก้า
ยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
รู้ด้วยอาบาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม
I love Apache.
ไปเติมความอิ่มสุขให้ม่วนจอย กับยำยำจัมโบ้โลดเส้นเหนียว นุ่ม ลื่นเสียบ เข้มข้นนัวคักคัก ยำยำจัมโบ้อิ่มข้ามโตจัมโบ้คักหลาย
ซุปเปอร์กาแฟ three in one กาแฟที่ต้องยก ยกให้ในความชัดเจน ทั้งกลิ่น รสชาติ และตัวตนที่ชัดเจนในแบบเรา ซุปเปอร์กาแฟ
บนมอเตอร์เวย์จะมีการเดินทางที่ต่อเนื่อง มีการสื่อสารและแจ้งเหตุต่างๆ ตลอดเวลา เรามีอีกหนึ่งป้ายที่จะช่วยให้ผู้ที่เดินทางได้รับความสะดวกขึ้น มาดูกันครับ ป้ายนี้คือป้ายแจ้งจุดจอดในสถานที่บริการทางหลวงบางปะกง เป็นการแจ้งล่วงหน้าในอีกประมาณ หก กิโลเมตร สามารถตัดสินใจล่วงหน้าได้ว่าจะแวะเข้าใช้บริการในจุดนี้หรือไม่ โดยป้ายนี้จะส่งข้อมูลประมวลผลจากป้ายแจ้งจุดจอด Smart Parking แบบ Real Time ช่วยทำให้ไม่ติดขัดในบริเวณสถานที่บริการทางหลวง และสะดวกในการเข้าใช้บริการต่างๆ สะดวก สังเกตง่าย เข้าใจง่าย ไม่เสียเวลา
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย Hi-Q Plus Super Gold พร้อม ห้า สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ Hi-Q Plus Super Gold
What does Thailand feel like? It feels like.
Every making you light.
Feel all the feelings. Amazing Thailand.
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ใหม่พวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศา New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card ป๊อปปุมีมุกป๊อปเขียวสนุก ดื่มปุ๊บเขียวป๊อปสนุกปั๊บซื้อได้ที่ ซี เจ มอ และจิฟฟี่ทุกสาขา คาราบาวแดง สิบ บาทเท่าเดิม คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า แจกต่อมอไซค์ทุกวัน แจกต่อทองล้านทุกเดือน แค่เขียนบีบส่ง วันนี้ถึง เจ็ด พฤศจิกายน หกเก้า รีบส่งฝาเลย บอกหน่อย
ค่ะ